ทักทายฝรั่ง พูดยังไงดีนะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการมาเรียนรู้นะคะ ฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษเอาไว้ทักทายฝรั่งค่ะทุกคนนะคะสามารถลองอนำไปฝึกนะคะ ฝึกพูดนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้จริงในสถานการณ์จริงๆของเราได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกพูดประโยคทักทายภาษาอังกฤษ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe ช่อง YouTube Channel ของเรา ทุกท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆในแต่ละคลิปของเรานั่นเองนะคะ มาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ประโยคง่ายๆนะคะ พื้นฐานเลยในการทักทายเป็นภาษาอังกฤษ คำที่หนึ่งค่ะ Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening Good evening สวัสดีตอนเย็น หรือเราจะพูดประโยคทักทายค่ะ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือ Hello Hello หรือ Hi Hi Hello Hi หลังจากที่เรากล่าวคำทักทายแล้วนะคะ say hello กันแล้วนะคะ say hi กันแล้ว เราก็จะมีการถามสารทุกข์สุขดิบค่ะนะคะกับฝรั่งเนาะหรือฝรั่งเขาก็จะถามเรานั่นแหละนะคะว่าคุณเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า how are you นะคะ how are you ก็คือประโยคที่เราถามบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ ได้ยินบ่อยๆ นั่นเองค่ะหรือพูดได้ว่า how are you doing How are you doing คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม วิธีการตอบนะคะ สามารถตอบได้หลากหลายแบบเลยนะคะ อย่างเช่น I'm fine I'm fine ฉันสบายดี I'm okay I'm okay ฉันก็โอเค I'm alright I'm alright ก็ดี ก็เรื่อยๆนะ งั้นๆน่ะ หรือว่าเฉยๆ I don't feel well today I don't feel well today ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยวันเนี้ย ถ้าเราจะถามฝรั่งค่ะว่าคุณสบายดีไหมนะคะ สบายดีไหม เราสามารถพูดได้หลายแบบเลยทีเดียวค่ะ เราลองมาฝึกพูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น How's going? How's it going? How's going? เป็นยังไงบ้าง วิธีตอบค่ะ อย่างเช่น It's going good. It's going well. ก็ดีนะ How's everything? How's everything? ทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง Everything's great. Everything's great. ทุกอย่างดีมากเลย มันดีมากๆเลย นอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถพูดได้ว่า How's life? How's life? ชีวิตเป็นยังไงบ้างอะ Life's good. Life's good. ชีวิตก็ดีนะ หรือจะพูดได้ว่า How are things? How are things with you? How are things with you? ชีวิตคุณเป็นไงเป็นไงบ้างอะ Things are alright. Things are alright. ชีวิตก็เรื่อยๆนะ เฉยๆอะ ยังไม่หมดนะคะ เรายังสามารถพูดได้อีกค่ะว่า How's life treating you? How's life treating you? ถ้าเราจะแปลตรงๆค่ะ ประโยคนี้มันจะแปลว่า ชีวิตปฏิบัติกับคุณยังไงบ้าง แต่ความหมายจริงๆของเราอะค่ะ เราจะหมายถึงว่าชีวิตมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เวลาตอบก็สามารถตอบได้ว่า Life's treating me well. Life's treating me well. ชีวิตปฏิบัติกับฉันอย่างดีเลย อันนี้คือความหมายที่ที่แบบแปลตรงๆนะคะ แต่ความหมายของมันก็คือชีวิตดีนั่นเอง และอีกประโยคนึงค่ะ ที่เราจะสามารถถามฝรั่งนะคะ หรือชาวต่างชาติค่ะ ก็คือ What's new with you? What's new with you? มีอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณบ้างอะ เวลาตอบนะคะ เราก็สามารถตอบได้ค่ะว่า Not much. Same old, same old. Not much. Same old, same old. ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ในชีวิตฉันหรอก ทุกอย่างก็เหมือนเดิมอะประโยคนี้ ประโยคนี้เราเองมักจะได้ ถ้ากับคนไหนที่ดู ดูหนัง ดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็มักอาจจะเคยได้ยินนะคะ ประโยคทักทายที่ฝรั่งเขาใช้กันเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน อย่าลืมนะคะนำประโยคที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ไปลองฝึกพูดนะคะกันดูแล้วก็สามารถลองเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงๆกับเพื่อนฝรั่งหรือครูฝรั่งหรือใครก็แล้วแต่ที่เราเราลองลองไปใช้ฝึกดูกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่รับชมคลิปวิดีโอของเราสามารถติดตามคลิปวิดีโอดีๆของเราได้ใหม่นะคะในครั้งหน้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ